สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไม่ทานข้าวเย็นนะคะ วันนี้เราจะกิน ของเซเว่นค่ะเพื่อน แฮมเบอร์เกอร์หอมหอม งดข้าวหนึ่งวันค่ะเพื่อน แต่ว่าต้อง ต้องลงคลิปมาหาเพื่อนๆนะคะ อืม งดข้าวหนึ่งวันนะคะ กินแฮมเบอร์เกอร์ with ซอส ใส่แฮมเบอร์เกอร์กุ้งค่ะเพื่อน ราดหน้าลงไปก่อนเพื่อน รับชมให้หน่อยนะคะเพื่อน ติดตามทางประเทศอะไรก็ว่าไปเนาะเออ เห็นเขาว่าก็ว่าตามเขา อืม อร่อย อืม ของเซเว่นก็อร่อยนะเนี่ย มีบัวลอยด้วย บัวลอย บัวลอยไม่มีไข่หวานนะบัวลอยเฉยๆ อืม อืมอร่อย กินตามสไตล์เหรอคะเพื่อน มันกุ้ง มันกุ้ง อืม อืมอ่ะ อืม ขนมหวาน บัวลอย อืม โอ้ บัวลอยโอ้มันมีน้ำ อยู่นี้มันเป็นอย่างนี้อ๋อขอแยกขอแยกน้ำกับกะทิออกจากกันโอ้ดูดิ อ๋อมันเป็นแบบนี้ดูสิเพื่อนๆเราก็เคยกินครั้งแรก อืมทันสมัยจังเลย ดูดิ มีแบ่งมีแบ่งข้าง อืม ทันสมัยมากเลย บัวลอยเผือกว้ายบัวลอยเผือกไหม อืมบัวลอยเผือก เพิ่งเคยกิน มากันเพื่อนบัวลอยเผือกแล้วก็เอ่อมะพร้าวอ่อนบ้าด อืมครับครับ อืม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ รักและห่วงใยเพื่อนๆทุกคนนะคะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปเรื่อยๆนะคะขอให้ผ่านทุกๆคนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ